มันก็มีนะเกี่ยวกับพลังงาน การให้ พลังงานการรับเนี่ย ถ้ามีผู้ให้ แล้วไม่มีผู้รับ มันจะเกิดเขาเรียกกันเกิดพลังงานค้างอยู่ที่ไหน ค้างอยู่ที่ตัวผู้ให้ <laughs> ท่านรู้ยัง เวลาเราจะให้สิ่งของหรือให้อะไรแล้วแต่นะ ถ้าผู้รับ ไม่เปิดใจที่จะรับนะท่านรู้ยังจะเกิดอะไรขึ้น จะเกิดพลังงานตีกลับ พลังงานก็พลังงานตกค้างตกค้างอยู่ที่ไหน ตกค้างอยู่ที่ผู้ให้ สำคัญมากเลยเนี่ยสำคัญเนี่ยเป็นอะไรที่ สังเกตไหม เวลาเราไปให้สิ่งของใครแล้วแต่เขาปฏิเสธ เรารู้สึกไงบ้าง รู้สึกดีใจรู้สึกว่าโอ้โหเสียใจไหม เวลาให้ของแล้วเขาไม่รับของจากเรา เรารู้สึกไง ทั้งที่ของเราของมีมัน ก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ให้เขาได้ไงคือเอาไปอาจจะเป็นของกินของใช้เนี่ย เราหยิบยื่นให้เขาแล้วเขาไม่รับรู้สึกไงบ้าง รู้สึกไง ท่านรู้สึกไงบ้างเอ่ย เดี๋ยวผมจะเข้าประเด็นว่า เรื่องการเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม กับการเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม สำคัญนะท่าน ถ้าเจอในสถานการณ์อะไรแล้วแต่ ท่านจงอยู่ในสถานการณ์ให้ดีให้เยี่ยมเลย อย่าปฏิเสธ เหมือนกันคุณใครก็แล้วแต่ ให้สิ่งของเราต้องเป็นสิ่งของดีนะไม่ผิดกฎหมายนะไม่เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายก็แล้วกันเนาะสิ่งไหนก็แล้วแต่ มีใครให้เราสิ่งของกับเรานะ พวกเราต้องเต็มใจรับ เต็มใจแล้วก็ชื่นชมด้วยโอ้สิ่งของนี่คืออะไรทวนด้วยนะสิ่งของที่ โอ้พูดให้นี่ให้มานี่เป็นอะไรทวนแล้วก็ชื่นชมเขา สำคัญมากฮะ ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์เป็นผู้รับ ถ้ามีใครให้ของเรานะ เราต้องเปิดอ้าแขนรับให้เต็มที่เพราะไงฮะ เมื่อไหร่เราไปเสร็จปั๊บ ผลมันเกิดขึ้นนะ พลังงานมันจะตกค้าง มันจะตกค้างอยู่ที่ผู้ให้ มีพลังงานตกค้างปุ๊บ พลังงานตกค้างนั้นจะเป็นพลังงานลบทันทีเลยผู้ให้ก็จะรู้สึกไม่สบาย นะผู้ให้จะรู้สึกไม่สบายเขาเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมแล้ว แต่ตัวเราดันไม่เป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม มันจะเกิดผลตีกลับไปที่ผู้ให้ เพราะฉะนั้น อะไรแล้วแต่นะเพื่อนๆนะฮะ ไม่ว่าสิ่งของนั้นจะมีค่าน้อยมีค่ามากก็แล้วแต่ จงรับไว้และชื่นชมผู้ให้ เขามีจิตผู้ให้เขามีความอิ่มเอิบปิติยินดีถ้าเมื่อไหร่เรารับสิ่งของจากเขาแล้วเขาจะรู้สึกภาคภูมิใจ เป็นกุศลกับเขาเขาจะอิ่มเอิบอิ่มใจแต่เมื่อไหร่นะ เราปฏิเสธ เป็นไงฮะ เขาจะรู้สึกเศร้าโศกใจทันทีนี่คือเป็นอารมณ์ตกค้างอยู่ที่ตัวเขาเพราะนั้น จงเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม จงเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมเถอะนะบางทีเคยไหมเคยมีใครแบบ มีใครอวยพรนะอวยพรให้เราอะ หรือแล้วแต่นะสมมติเราอวยพรให้ใครพิมพ์ในสีฟ้าเห็นไหมสีฟ้าสีเขียวหรือว่า TikTok แล้วแต่ เวลาเราอวยพรให้ใครหรือไปคอมเมนต์ให้ใครอ่ะ หรือว่าเขาจะอวยพรท่าน อวยพรในวันเกิดแล้วกันนะสมมติมีท่านไหนเพื่อนๆหรือ ในหุ้นส่วน หรือในครอบครัวหรือเพื่อนมิตรสหายอวยพรวันเกิดให้ท่าน ท่านจะตอบเขายังไง สมมติว่าอันเนี้ย คุณเอคุณทานหรือว่าคุณทานหรือคุณอะไรดี คุณปอปาทอดจันดี วันนี้นะเป็น คล้ายวันเกิดของท่านนะท่านคุณอานคุณทานกับคุณปลาทอดจันดีขอให้ท่านขอคุณทานคุณปลาทอดจันดี มีความสุขความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยเป่งปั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 ง ในปีนี้เลยนะเลยนะ ให้เป็นเศรษฐีเร็วๆเลยนะ เนี่ยเสือมีท่านหนึ่งอวยพรท่านอย่างเงี้ยให้ท่านนี้ร่ำรวยขอให้รวยปัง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 นะ ท่านจะตอบเขาว่ายังไงดีเอ่ย <laughs> คุณจำนงแทนนิน เราจะเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยมแบบไหน นะ เรื่องนี้สำคัญนะท่าน เมื่อมีผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมให้อวยพรให้กับเราแบบให้เราเป็นคนที่ร่ำรวยค้าขายได้กำไรรวยๆเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เมื่อไหร่มีผู้ให้ที่ยอดเยี่ยมให้กับเราแล้ว เขาให้ด้วยความภาคภูมิใจได้ให้สิ่งอวยคำอวยพรให้กับเรา นะ นั่นคือเขาอยู่ในสถานะเป็นผู้ให้ที่ยอดเยี่ยม จริงไม่จริงเพื่อน สำคัญนะเดี๋ยวไปใช้ในชีวิตประจำวันนะ